สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนอยู่กันที่หน้าห้องปฏิบัติการการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวชนะคะ เดี๋ยวเราทั้งสองคนนะคะจะพาไปชมบรรยากาศด้านในค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะห้องนี้นะคะก็คือห้องกระจก mirror ห้องที่1นะคะสำหรับห้องนี้นะคะเราจะใช้เป็นห้องที่ทำกิจกรรมกลุ่มบำบัดนะคะ ในการเรียนในภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคทดลองนะคะของ สาขาการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวชของเรานะคะ แล้วก็ห้องนี้นะคะยังใช้ในการทำกิจกรรม Pre-Post Conference นะคะของนักศึกษาพยาบาลทุกชั้นปีค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังใช้ในการสอบ Simulation หรือว่าสอบ OSCE ของนักศึกษาพยาบาลค่ะ ค่ะ แล้วก็ภายในห้องนะคะ ก็จะมีบอร์ดให้ความรู้เกี่ยวกับเนื้อหาการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวชนะคะ ก็จะมีในส่วนของ จิตเวชเด็กนะคะ แล้วก็ บอร์ดนี้นะคะเป็นให้ความรู้ในเรื่องของ schizophrenia นะคะ แล้วก็ทางด้านนู้นนะคะก็ จะมี ในเรื่องของการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลนะคะ ตามกลุ่มยาต่างๆนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็นชวนสำรวจความรู้สึกตัวเองผ่านวงล้อนี้นะคะ แล้วก็บอร์ดนี้นะคะเป็นบอร์ดที่ให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำ ECT นะคะ การปฏิบัติการพยาบาลก่อนและหลังทำ ECT ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องที่ 2 กันได้เลยค่ะ
ค่ะ และในส่วนห้องที่2นะคะ ก็จะเป็นห้องสาธิตการพยาบาลค่ะ โดยทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นnurse station นะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเตียงที่ไว้สำหรับสาธิตการพยาบาลการรักษาผู้ป่วยด้วยยา แล้วก็การพยาบาลในการจำกัดพฤติกรรมผู้ป่วยที่มีภาวะวุ่นวายค่ะ ต่อมานะคะทางด้านนี้เราก็จะมีอุปกรณ์เอาไว้สำหรับ restrain คนไข้ค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นมุม counseling หรือว่าให้คำปรึกษาผู้ป่วยค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องปฏิบัติการการพยาบาล สุขภาพจิตและจิตเวชของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาทค่ะ ขอบคุณค่ะ